การกินเนาะนะคะถ้างั้นมื้อนี้หมอสิให้คำแนะนำสำนีนะคะเพราะว่าต้องเฝ้าตรวจนะคะให้มาเดินดูช่วงที่รอต่อคิวนะคะว่าควรกินอันไหนเนาะอย่างมาม่าสองห่อนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ห่อนี่ทอกันห่อนี่ปริมาณทอกันทำไมอันนี้เข้มทำไมอันนี้บ่เข้มนะคะ เนาะต่างกันเลยอันนี้มีแค่สองร้อยกว่าทำไมอันนี้มีตั้ง สองพัน กว่าเกลือน่ะ นะคะทำไมมันต่างกันเยอะเพราะส่วนผสมมันต่างกันนะคะการเลือกซื้อเขาก็ต้องอ่านส่วนผสมมันน้ำว่าแม่นซื้อซื้อยี่ห้อนี่แซ่บทั้งนัวทั้งคนไม่ได้เนาะนะคะ
มาคนกินมาเนี่ยตั้งมากินได้เจอได้มาใหม่
อ่า เออลูกหลานลูกหลาน
จังว่า
เออนะคะวันนี้หมอสิคุยสำนีนะคะสิเฝ้าตรวจเนาะนะคะถ้างั้นว่างๆให้เดินมาดูว่าลูกกินยี่ห้อยังมีหลายปันไดสิได้บอกเขานมเปรี้ยวยี่ห้อยังน้ำผลไม้น้ำยังมีหมดนะคะจะได้มาดูเด้อ นะคะ
อืมมาเรียนตลาดคนบอกไปอย่างนอน
เอานั้นมา
คุณหมอชื่อหยังครับคือเว้าดีแท้
ยุพาพรสายจูงค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ชื่อเล่นหยังหมอปู
แต่ยินบ่มือนั่นไปหา
ไปใส่
คนง่ายไปใส่
เว้ยหมอกับออกอนามัยยังสี่แล้วเนาะสิไงไปใส่
คุณหมอไปใส่เนาะหมอใดหมอปูโอ้ยคุณง่ายไปใส่บุพนาตัวกันนี่
กับบึ้ง พี่
เอาเอาของฝากไปให้กันเลยสิบ่ได้กินกันเนาะ
ค่ะบอเป็นหยางฝากไว้หันละแม่ได้กินที่เก้านั่นแหละอืม
ที่
ตัวหมอก็ออกอนามัยถูกอนามัยยังสี่
รับไปอันนั้นไปนี่แล้วเขาว่าเขาว่าแล้วง่ายไปอยู่ตำบลไหนก็ได้
อันอันเอาไปหยังก่อนค่ะ
ใช่ครับ
เอาไปใส่ก่อนค่ะ
ผมสิเอาไปให้ความรู้กับ กับกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนธาตุครับ
ความจริงหนูอยากลงโรงเรียนอยู่เด้เพราะว่าโรงเรียนเด็กเด็กกับอาจารย์กินอันนี้สอนขายขายอะค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเด็กกิน
ผู้ยาวนี่เป็นสูง ลูก แม่เป็นเบาหวาน ไม่ใช่เป็นหวาน
ไม่ได้กับเป็นเบาหวานนี่บ่อย
ก็ให้กินน้ำตาล
ว่าหลานหน่อยที่ให้ก็เด็กตาสวย
บอกเด้อ นมโรงเรียนน่ะดีแล้ว
ละขึ้นละตัวไหนบ้างมันมันมันมีน้ำตาลเยอะ
น้ำตาลมันเยอะค่ะ
ยามร้อนยามไหนต่างกินกะหรี่ตาสวย
น้ำตาลเยอะและกระซอยก็ขอให้เป็นจืด
ผู้ใดกินตะเล็กตะซ้อย
หลานซ้ายค่ะ
หลานซ้าย
จ้า
อ้วนบ่ฮะนี่
อ้วนจ้า
อืม
จำมั่มคือยายมันนั่นล่ะ
<laughs>
พี่ขอสติ๊กตรวจพี่ขอกล่องแอลกอฮอล์
จำมั่มแม่
อดเอาอย่ากินหลายเดี๋ยวมันสิเป็นเบาหวานเนาะ
แพ็คนึงนี่มันเป็นมือเดียว
เบิ่งดาบ้าขายเนี่ยได้
เน็ตกาแฟ
น้ำไหนเนี่ย
สามช้อนชาผลตีครับเนี่ย
น้ำตาลอยู่ในหัน
น้ำตาลนะนะ
จ้า
ผมคือกินดีแต่สนะ
ลาอยากกินไม่เป็นเบาหวานแมงเป็นเบาหวานแล้วกินน้ำกันได้ไหมดิ
ความดันที่สำลีกินแล้วหัวใจเต้น
เออ
กินแล้วรู้แล้ว เพราะว่าขันน้อยกินลงไปความดัน ปวด
เขาบ่ต้องเอามาขายเนาะบ่ต้องเอามาขายเพิ่นก็ถามนี่แหละ
พวกเฮ็ดเวียก
ต้องมาขายดอกอะไรที่กินบ่ได้
คน
ต้องเอามาขายเลย
กินได้อันนี้
อดกินบ่ได้ไปถามหาอดกินบ่ได้ก็บ่ได้กินแน่
หมอนี่ราคาเป็นยังไง อะไรมา
เป็นห้องอ่าได้ไหม อ๋อ เอาไปทิ้งสิ
ผู้ใดสิออกไปว่า
เก้าอี้มาสองเก้าอี้
เดี๋ยวอันเป็กยี่สิบบาทเขาได้ไปค้าน้ำเงิน
คิวหนึ่งกับคิวสองมาเลย
นะอื่นย้ายไปได้ดอก
อ่าลองดูลองดู
คิวหนึ่งคิวสอง
สมมติ
ค้ามา
อ่ะสมมติไม่มีอีหล่ะ
ไปนั่งเก้าอี้คุณ
จอซี่ กินข้าวมาไป
อ่ะคุณยายจากมาก่อนเต
จากมาครับ
ฮะ
ปกติไปกับยายบุญ
อดีตเต้าไป
ถ้าไปกับยายบุญยายจากมาผีได้ถึง
ยายจากมาทีแล้วมือนี้เพิ่นนัดมือนี้เพิ่นนัดไปโรงพยาบาลบ่ไปไป
ว่าไปยังไงเขาได้ไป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 โรงพยาบาลไปก่อน
บ่จ้ะถ้าได้ไปอยู่
เอาสิ
จ้ะ
หมอนัดไปมือใดไปแล้วประจำปี
มือนี้แล้ว มือนี้แหละว่าหมอกูเดี๋ยวบ่ผีได้บ่ผี
อ่ะบ่เป็นยังบ่เป็นยังค่ะ
ค่ะเลยว่าย้ายบ่กะ
ไม่เป็นไร
มื้อนี้มิตรบ้านสำราญหมู่ซีอย่างเดียวติครับในบ้านเดียวติ
บ่ค่ะหมดเลย
หมดเลย
เหลืออยู่ตรงไหน
ยาย
ครับ
ยายหมายเลขที่เท่าไหร่
ห้าสิบ
ที่สองยายจากที่สองค่ะ
สมมติที่นี่ค่ะ